ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราจะพาออกล่าไข่มดแดงนะครับทุกคนก่อนอื่นต้องเตรียม อุปกรณ์แหย่ไข่มดแดงก่อนเด้อครับเด้อนี่ครับปลูกตะแกรงแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ออกล่าตามหาไข่มดแดงเลยครับทุกคน นี่หารังมันก่อนเลย หากินใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละครับทุกคน อยู่ที่ไหนนะ มีผู้ช่วยคือ น้องสาวนะครับทุกคนนี่มันน้องบอกแล้วว่า หลังนั้นต้องมีแน่นอนเลยเอาเริ่มแย่ก่อนนะทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศการแย่ไข่มดแดงครับทุกคนมันรังมันก็อยู่สูงสูงตามต้น ยางที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นครับทุกคนเข้ามาเบิ่งใกล้ๆครับว่าฮังนี้จะมีหลายบ่จากพอแย่แล้วมันก็มีหลายอยู่ครับนี่ฮังนี้ครับทุกคนเห็นไข่บ่ครับ กว่าจะได้กินไข่มดแดงนะครับยากยากหาซื้อก็ยากครับทุกคนครับไข่ตรงๆมันหาซื้อยากยากครับเบิ่งเด้อครับสิได้หลายปานใด นี่ครับทุกคนเอาลงมาแล้วครับ มาเบิ่งกันครับว่าไข่มดแดงสิได้ไข่ตรงหรือไข่ผากเนาะครับมาลุ้นกันครับ ปาติโถหมู่เจ้าเบิ่งไข่มดแดงมีแต่ไข่ตรงๆพุ่นน่ะได้บักหลายหนึงโอ้แม่มันก็หลายทุกคนต้องเคาะเคาะเคาะแหน่จักหน่อย
ไปตัดตัดตัด
เดี๋ยวแม่มันจะมากัดขาเอาครับทุกคน
ตอบตอบ
แม่ไข่มดแดงจะมากัดขาเอาครับ
ตอบตอบไป
เวลาแย่ไข่มดแดงเด้อทุกคนอย่าเอาแป้งมาโรยใส่ไข่มันเด้อครับ เดี๋ยวแม่มันจะตุยหมดครับนี่ครับ แล้วก็ตบตบมันลงก่อนครับ นี่ครับผลงานของเฮา
บัวแล้วได้เต็ม
ฮังแรกครับทุกคน
ได้ซ้ำ50 บาท
ฮังแรกก็แหกมาแล้วครับ ทุกคนได้ไข่ตรงๆบักหลายหนึ่ง นี่ครับไข่มดแดงมีแต่ไข่ตรงๆเลยครับทุกคนครับ
ฟ้าวมันสิเหี่ยเบิ่งเด้อ
และนี่เป็นฮังที่สองแล้วครับ ทุกคนโอ้ได้บักหลายหนึ่งเต็มกระโปรงแล้วครับ มดแดงหลังจากแง่ฮังแล้วครับ แม่มันก็ออกครับทุกคนทำให้กัดแข้งกัดขาโอ้กว่าจะได้กินไข่มดแดงนั้นยากซ่าอีหลีครับ เบิ่งครับโอ้โหมีแต่
เฮีย
ไข่ใหญ่ครับไข่มดแดงแซ่บๆครับทุกคน ตากล้องถือกล่องแลนนำมาท่านครับเพราะว่าถือมดแดง กัดอยู่ครับปูนะพ่อปอไปฮอดปูแล้วครับแย่ไข่ข้างน้อยๆก็มีไข่เด้อครับทุกคนลองไปหาแย่เบิ่งเด้อครับอันนี้อยู่ป่ายางแถวบ้านเด้อครับเพิ่นก็จงไว้ไถแย่ตอนสงกรานต์คักๆเลยเห็นว่าทุกคนมักกินไข่มดแดงโอ้ต้องมาแย่เอาเด้อครับเพราะว่ามดแดงมันกัดเจ็บอีดีมาเบิ่งครับทุกคนโอ้โห พี่นาเบิ่งเนี่ยมีแต่ไข่ตรงๆใหญ่ๆกระดึบกระดึบอยู่เป็นแต่แซ่บขนาดครับ ไปกันต่อครับ มดแดงก็กัดแข้งกัดขาเจ็บเจ็บด้วยครับ ขนาดถึงมดแดงกัดแข้งกัดขาขนาดใดก็ยังบ่ย่อท้อเด้อพี่น้องยังคุ้มแย่คุ้มเก็บกันอยู่ครับ ทางมันก็อยู่สูงสูงครับจนได้ยื้อจนได้โดดแย่เขาครับ บ่แย่ก็เสียดายครับ
คนถือบักคุ
เบิ่งคนซอยผึ่งมาครับต้นกาผึ่งมาเมื่อจะ
คนถือบักคุถือมดแดงกัดแล้ว
เศร้าแย่แล้วทุกคนเบิ่งต้นกาผึ่งมาซอยลุงปอในการแย่ไข่มดแดงครับไปกันต่อครับพนักงานถือคุน้ำครับ จะต้องมีหังต่อไป ไปกันต่อครับมันยังบ่พอสิอิ่มย้อนครับทุกคนเพราะว่าสมาชิกในการกินของเฮาหลายขนาดครับเบิ่งนะครับน้องมันเห็นอีกแล้วครับหั่งใหญ่เลยครับบัดที่นี้ครับ
หมดกัดคนไทยแล้ว
แย่ก่อนแย่ก่อน
โอ้ยตายหมดกัด
หั่งนี่กับหั่งบักใหญ่หนึ่งครับมีคนซอยเบิ่งครับมีคนซอยถือมดแดงกัดแล้วพี่น้องต้นกล้าครับตากองแม่ปอยก็ถือกัดคือกันครับทุกคนถือกัดน้ำกันหมดเลยครับ ถึงมวลถึงมั่นครับ
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปใส่แล้ว
พ้ออีกรังหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่รังนี้มันอยู่สูงสูงครับ จะต้องเขย่งแหย่แหละครับทุกพี่น้องครับ จั่งใดเฮาต้องมีความพยายามที่จะแหย่ไข่มดแดงครับ เพราะเฮาอยากกินไข่มดแดงนั่นเองครับ มาลุ้นกันครับว่าฮังนี้จะมีไข่มดแดงไข่ตรงหรือไข่ผากหรือแม่เป้งมันบ่น้อทุกคน แหย่เสร็จแล้วเฮาก็มาเคาะก่อนครับ เคาะให้แม่มันลงพร้อมกับไข่ครับ แล้วเฮาจะได้เทไข่ใส่กับคุน้ำของเฮาครับ นี่ครับ ผลงานของเฮาครับทุกคน มันเลือกแม่มันออกจากไข่ครับ นี่ครับ แม่มดแดงครับ เฮาเอิ้นว่าแม่มดแดง นี่คนกินคนแรกครับทุกคน ปาลินน้อยมาก่อนหมู่เลย บัดทีนี้หลังจากแยกแม่มันออกแล้วครับทุกคน เฮาก็จะเอาไปเทใส่ต้นไม้คือเก่าครับ เดี๋ยวมันก็ฟื้นคืนครับ นี่ครับ ปาลินครับ มาเบิ่งไข่มดแดงของเฮาครับ ชิมก่อนเลยเป็นอันดับแรกครับ แซ่บบ่น้อปาลินเนาะ นอกจากปาลินอยากกินไข่มดแดงแล้วครับทุกคน ก็ยังมีน้ำอ้อยอีกครับ น้ำอ้อยเห็นเอื้อยกินก็อยากกินไข่มดแดงนำครับ ในมือมีมะขามแปลงต่างหาก ขอชิมนำแหน่พี่ ขอชิมนำแหน่เอื้อยปาลิน นี่ครับ แยกไข่มดแดงออกจากแม่ไข่มดแดงนะครับ นี่คือแม่ไข่มดแดงครับทุกคน ต่อไปมาถึงขั้นตอนก้อยไข่มดแดงนะครับ นี่ครับ เฮาก็ทำการฟักหัวหอมก่อนเด้อครับ อันนี้เป็น นี่ฟักหัวหอม ซอยผักชีหอมก่อนครับ อยู่บ้านเอิ้นผักหอมป้อมเด้อ นี่ครับ หลังจากนั้นครับ นำวัตถุดิบหลักของเฮานั่นก็คือไข่มดแดง โอ้โห บักหลายหนึ่งสมแล้วครับ เฮาก็เตรียมเครื่องก่อนครับ น้ำปลา ข้าวคั่วครับ แล้วก็ผงนัวครับ พริก ผงนัวใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ คนให้เข้ากันครับ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ น้ำปลาแดกหรือปลาร้านั่นเองครับ นำวัตถุดิบหลักของเรากันคือ ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดงจุกๆ เลยพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ กินให้อิ่มๆ เลย สมกับหายท้องอยากมาตั้งโดนๆ เด้อพี่น้อง คนให้เข้ากันครับ เอาอีกแน่ เอาอีกแน่ แหย่ยากแหย่ซ่าไหล เอาให้มันหมด ครับ ทุกคน คนให้เข้าๆ กันครับ นี่คือการก้อยไข่มดแดงครับ หลังจากนั้นใส่ผักหอมที่เฮาซอยไว้เด้อครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ นี่ครับ อาหารชั้นสูงกว่าจะได้กินต้องถูกมดแดงกัดก่อนครับ แหย่กินเองนะครับ เทิงม่วนเทิงถืกกัดครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ก้อยไข่มดแดงครับทุกคนครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาแม่มดแดงครับ ไปเทลงต้นไม้คือเก่าครับ ให้มันค่อยๆ ฟื้นขึ้นมา ให้ไปเฮ็ดฮังคือเก่าครับทุกคน